สวัสดีครับ ทักทาย เอฟ ซี ทุกท่าน แล้วก็ คนไทยทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาค กลางภาคเหนืออีสานออกตกภาคใต้ ผมจะมาพูดถึงประเด็น ที่เป็นข่าวอยู่ช่วง ที่เป็นกระแสเมื่ออาทิตย์ก่อนนะครับ ผมอยากจะพามาดู เส้นคลองถนนเส้นนี้นะครับ เส้นลาดยางครับ คือมันเคยมีครับ กรณีที่อยู่จังหวัด ยโสธรนะครับ ว่ามีถนนที่ทำแล้ว ไม่มีทางครับเป็นทางตันนะครับ นี่ครับอยากให้มาดู ที่นี่ครับ คือคนไทยชอบดราม่าครับ ชอบสร้างกระแสครับผม ผมไม่ถึงว่า คนไทยบางบางคนครับ สังคมไทยบางส่วนนะครับ คือผมอยากให้ ดูตรงนี้เป็นกรณีศึกษานะครับ ก็ มีแบบนี้มานานนะครับ แต่เขาก็ไม่เห็นมาออกมา พูดมาอะไรนะครับ เพราะว่ามันเป็น มันมีประโยชน์นะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็ ข้างหน้าเลยครับ ผมขับรถไปดูให้ ก็เป็นทางตันเหมือนกันนะครับ เป็นทางส่ง น่าจะเป็นของกรมชลประทานนะครับ ของ ของคลองส่งน้ำครับ นี่ครับกรณีนี้นะครับ ตรงนี้นี่ครับ อยู่พื้นที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ จังหวัดสุรินทร์ประเทศไทยนะครับ ภาคตะวันออก เฉียงเหนือตอนล่างครับผม นี่ครับนี่จะให้ดูครับ นี่ครับ ชอบ ปั่นชอบสร้างกระแสนะครับแล้วมันเป็นก็เป็นเรื่องธรรมดาครับ ผมว่า ปกติถ้าเขาจะทำไปก็ทำไปได้ครับ เป็นห้วยครับ นี่นี่ก็ตันครับก็ทำมาก็ถึงตรงนี้ครับ ก็วนเป็นอย่างนั้นครับ นี่ครับก็ก็ถึงแค่ตรงนี้ครับ ก็ไม่ได้ต่างกันกับ กรณี ที่เป็นข่าวเลยนะครับ ผมอันนี้ก็ก็อย่างที่เห็นนะครับ นี่ก็แบบนี้ครับเนี่ย ก็แบบนี้ แต่ก็ทำวนรอบแล้วก็ เราได้เนี่ยตรงนี้น่าจะที่เพิ่งเพิ่งเพิ่งทำใหม่นี่ ก็เป็นอย่างนี้ครับ เป็นคลองส่งน้ำนะครับ ที่ผมผมเห็นอยู่ในนั้นก็เป็นคลองส่งน้ำครับ อย่างนี้แหละครับ ก็ไม่มีอะไรครับ ผม อย่า ตระหนกครับ ผม อย่า ตื่นเต้นครับ ไม่ต้องตื่นเต้นครับ อยู่นี่ก็มีมานานนะครับ เป็นโอ้หลายสิบปีแล้วนะครับ ก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไรนะครับ มันก็มีประโยชน์นะครับ ก็มีประโยชน์ตามถนนลาดยาง ผมก็ว่าดีครับนี่ มันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายในกอไผ่กอหญ้ากอ เห็ดกอ กองฟางเลยนะครับ มันไม่มีอะไรในกอไผ่เลยครับ ก็ธรรมดานะครับ ผมก็ นี่ครับ ถนนลาดยางเหมือนกัน ก็สุดตรงนี้ ก็นั่นนะครับ ไปนู้นก็จะมีถนนลาดยางเส้นหนึ่งอีกด้วย ก็ไม่มีอะไรครับ อย่าไปคิดมาก เขาก็ทำตามจุดยุทธศาสตร์ ผม ก็มาฝากกันครับ เล็กๆน้อยๆครับผมเล็กๆน้อยๆครับ อย่าไปซีเรียสครับผม